ครับสวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมสองพันห้าร้อย หกสิบห้าอ๋อยี่สิบเก้าครับวันนี้ วันนี้วันที่สิบเก้านะครับมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหกครับ ครับวันนี้ผมจะพามาดู สวนมะนาว เขาบอกว่ามะนาวแพง แต่มะนาวผม กลับไม่ได้ขาย มันแพงที่อื่นนะเนาะ ตรงนี้มันถูก โอ้โหสวนมะนาว เข้าทางไหนวะเนี่ย เข้าทางไหนเนาะ โอ้โหโอ้โหมะนาวทั้งกล้วย เอ้ย โอ้ นี่ครับสวนมะนาว มะนาวมะนาว แต่รูปมันก็เพิ่งจะมี แต่ที่มีไม่ต้องพอครบก็ได้เก็บกินนะครับ นี่ครับ นี่ครับมะนาวมะนาว <laughs> นี่ครับเป็นสวนเลยครับ มันก็ลูกใหญ่ ร่วง ก็มี เออ อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้โห โอ้ ขี้เหล็กครับขี้เหล็กนี่ นี่ครับ เดี๋ยวได้เก็บไปแกง ยอดสวยๆเลยครับเนี่ย ยอดสวยๆเลย เออนี่ครับยอดสวยๆเลย เออแจ่มแจ่มเดี๋ยวไปแกงเดี๋ยวไปแกง ตรงไหนระหว่าง โอ้โหนี่ครับมะม่วงครับ นี่ครับ หนึ่งสองสามสี่ลูก อันนี้ลูกเป็นโลนะครับแต่ตัวนี้ถ้ามันโตเต็มที่เป็นโลอะ ลูก โอ้ติดเยอะเหมือนกัน นี่ครับ นี่ ลูกเป็นโลนะครับ อันนี้ยังเล็กอยู่ นะครับ นี่ครับลูกโตมากๆเลยครับมะม่วง โอ้โหนี่ นี่ครับ <laughs> เป็นกระจุกเลยตรงนี้ ตรงนี้เป็นกระจุกเลยครับ โอ้โหดูดูโอ้โหเกือบไปเกือบไปเกือบไป โอ้โหนู่นครับนู่นนู่นก็ยังใหญ่เลยครับ ลูกยังใหญ่เลยโอ้ โอ้ยกิ่งมันไม่น่าจะเอาอยู่เนาะ กิ่งไม่น่าจะเอาอยู่ <laughs> ดูครับ ดูมือผมนะครับ เนี่ย นี่มือนี่มะม่วง ลูกใหญ่กว่าฝ่ามืออีกเนาะ ใหญ่กว่านะ เออ มะม่วงพันธุ์นี้พันธุ์ใหญ่ ลูกโต นี่ โอ้โห โอ้ ปึ๊บปึ๊บนี่ครับมะนาว นี่ครับมะนาว ใครบอกมะนาวลูกละสิบบาทดูครับเยอะแยะเลย นี่ นี่มะนาวทางนั้นเลยครับเนี่ย มะนาวทางนั้นเลยลูกลูกตัวโตเลยเนี่ย นะลูกตัวโตเลย เออ นี่ครับมะม่วง ดูหน้าผมดูหัวผมก็มะม่วง เกือบเท่าเท่ากันเลยเนาะ เนี่ยดูมือผมดูมะม่วง นะ เออ โตกับมือผมอีกนะมะม่วงเนาะ นี่ครับเมื่อกี้ผมส่องให้ดู ดูครับ ดูตัวนี้ครับ นี่มามาเยอะครับ อย่างใหญ่เลย โอ้โหนี่ นี่ลูกใหญ่ครับ นี่ลูกใหญ่ <laughs> นี่ลูกใหญ่ลูกใหญ่ โอ้ นี่ครับลูกใหญ่เลยครับ อย่างใหญ่เลย เออมะม่วงปีนี้ม่วงหลายลูก โอ้โห นี่ครับมะม่วง นี่ ใหญ่ครับใหญ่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  ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ เออ นี่ไปทำโต๊ะนั่งได้ โต๊ะนั่งได้ ต้นเลย เออทำโต๊ะนั่งได้เนี่ยต้นนั้น ต้นมะพร้าว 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 ไปท ตกหนัก นี่ก็อีกต้นหนึ่งแต่แต่ต้นนี้ลูก ลูกไม่โตนะครับต้นนี้ ลูกไม่โตแต่ แต่ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ เนี่ยลูก ลูกจะเรียวๆต้นนี้ลูกจะเรียวๆ นี่มะนาวได้ฝน ครับมะนาวได้ฝน ได้ฝนแล้วเขียว ตอนนั้นมันแรงๆเนาะแรงมากเลยอะเผาเลย เผานี่กำลังออกดอกแล้วตัวนี้ กำลังออกดอก โอ้ไผ่ไผ่กิมจูครับตัวนี้ ตัวนี้ไผ่กิมจู พอฝนตกมันก็ออกหน่อแล้ว แต่จริงๆมันไอ <coughs> โอ้นี่ นี่แค่ผมมาตัด หมดคอมันก็แตกขึ้นใหม่แล้ว แตกกันหมดกอ นี่ยอดกฐิน ตัวนู้นเป็นไผ่ไผ่กินดิบได้ แต่ก็ไม่ได้ลองกินสักที โอ้ ครับช่วงนี้ก็ช่วงโควิดเนาะ เดินกันอะไรกัน ผมเองก็ติดเชื้อ <coughs> โอ้ย ติดเชื้อ เป็นเดือนแล้วล่ะ แต่ก็อย่างที่ผมเล่าให้ฟังกันแหละมันก็ไม่มีอะไรรุนแรงหรอกโควิดอะ แต่คนก็กลัวกันจริงๆไม่มีอะไรรุนแรง นี่ครับมะม่วง <laughs> อย่าเข้าใจว่าสีมาทานะครับ อันนี้ไม่ได้สีทาเลยครับมันเป็นสีนี้เอง นี่ครับ <laughs> มะม่วงเป็นสีนี้เอง นี่นะเดี๋ยวผมให้ดู นี่ออกลูกแล้วต้นต้นไม่โตเนี่ย จะเป็นสีนี้เลย ทีนี้ก็ยังเขียวเขียวอยู่ แต่พอโตหน่อยเขาจะกลายนะจะกลายสี สีก็จะกลายนี่ นี่ครับ นี่ สีเขาจะออกมาอย่างนี้ ก็ออกเป็นสีม่วงเออ มันก็น่าแปลกนะมะม่วงสีเขียว แต่ลูกเป็นสีม่วงนะครับ เนี่ย ดูครับลูกเป็นสีม่วง <laughs> แต่รสชาติมันจะเป็นยังไง โอ้ถ้าต้นโตแล้วเป็นสุกออกเต็มต้นนี่จะสวยแล้วเนาะสีม่วงเนี่ย ก็จะสวย เออ โอ้โห ต้นมันโตมโหฬารจริงๆนะต้นนี้เนี่ย เอ่อ มะนาวโหนะครับมะนาวโห นี่ครับ ปีนี้ต้นใหญ่มากนี่ครับลูกออกแล้ว ออกแล้ว ออกแล้วเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวได้เก็บไป นี่นี่โอ้โห นี่ครับออกแล้วครับลูก ออกแล้วนี่ เต็มเลยครับเต็มเลย เออมะนาวโหมะนาวโห มะนาวโห มะนาวโห กำลังออกดอก โอ้โห ถ้าลูกออกเต็มต้นนี่มันก็ไม่ใช่น้อยนะมันจะได้เยอะอยู่ โอ้ นี่แก้วมังกรไม่ได้กินสักทีแก้วมังกรนี่ปลูก อันนี้ มันมะกรูดหรือเปล่าเฮ้ยมันมันงามป่ะ กรูดต้มนะ เป็นส้มครับเป็นส้มต้นส้มไม่ใช่มะกรูดแล้ว ไอ้นี่เป็นไอ้ย่านางแดงนะครับเนี่ยตัวเนี้ย ตัวนี้คือย่านางแดง ย่านางแดงผมเอามาจากนู่นละจากลาวอะตัวเนี้ยเขาปลูกไว้หลายปีแล้ว หายากมาก ย่านางแดง เขาว่าเป็นยาเนาะผมก็หมักไว้แต่เสร็จแล้ว น้ำท่วมไม่รู้อะไรต่ออะไรตีกระจุยกระจายไปหมด น้ำท่วม อืม อ้าวน้ำท่วมน้ำท่วม อ้าว เจอของดีแล้ว เจอของดีแล้ว นี่ครับของดีครับ ตึ๊บ เอาเขาเลย อวบดีด้วย อวบดีด้วย อือ อวบดีด้วย อวบดีด้วยโอ้โห มีเจ้าของด้วยครับ มีเจ้าของ ก็คือมดแดงนั่นเอง <laughs> มดแดง สะเดาครับสะเดา โอ้โหนี่ นี่ โอ้โหจำจำ แจมเลยอย่างนี้แจมเลย มดมดอุ้ย เอาอีอวบเนี่ย อวบๆเนี่ย เอาเลยเนี่ยโอ้เลยเนี่ย เออ เออ โอ้โห โอ้สุดยอด นี่ครับ นี่ก็พอแล้ว สี่ห้ายอด ไอ้นี้จะเป็นไอ้พับพึงนะครับ นี่พับพึง พับพึง นี่ดอกตูมๆดอกตูมๆ พับพึงพับพึง นี่ครับขนาดน้ำท่วมยังอยู่นะครับน้ำท่วม ผมให้ดู อ่าสตอครับสตอ อันนี้ต้นสตอเนี่ยสตอ น้ำท่วมก็ยังอยู่ <laughs> ยังเหลือต้นเดียว เอามาเป็นสิบสิบต้นเนาะน้ำมันท่วม ตีกระจุยกระจายไปหมด นี่ครับต้นพับพึง พับพึงพับพึงนี่ดอกมัน นี่ครับดอกพับพึง เออ ดอกพับพึงนี่ก็เป็นสมุนไพร เวลาปวดเวลาบวมอะไรเงี้ย แล้วก็ เอาไปประคบไฟ อังไฟ มาอังอันนี้บวบครับบวบเนี่ย บวบ มีลูกออกมาให้กินเรื่อยๆนะ นี่นี่นี่ เอาไปเลยนะ กินมื้อเที่ยง กินกับน้ำพริก เนี่ยโอ้ย ลูกนึงก็โอเคแล้ว เออมีหลายลูกลูกใหญ่ๆก็มี นี่เนี่ยสักสองลูกแล้วกัน เอาสักสองลูก เออ นี่ครับสองลูกสองลูก หน่อไม้ยังไม่มี อืมโอ้ ไม้จะพี่จะสั่นไปสั่นมาเนาะ จะซื้อไม้กันสั่นไม่ได้ซื้อสักทีตังค์มันก็ล้มไม่ติดสักที มันจะมีตังค์ซื้อกันต้องไปใช้จ่ายอย่างอื่นอีก ก็เลยอ่ะใช้นี่ นี่ครับดูมันจะรอดไหมครับในตัวเนี้ย ทำไมหักไปอย่างเงี้ย เนี่ย ทุเรียนครับทุเรียนเนี่ย เหลือจากน้ำท่วมต้นเดียวเนี่ย ต้นเดียวนี่มันจะรอดไหมนะ มันเอ็นอย่างเงี้ย โอ้ต้องหาไม้มาปักแล้วนะ นี่ครับไอ้มะละกอกินใบ โอ้ยกลมหน้ามืดว่ะ มะละกอกินใบ ครับ นี่กินไม่ทันเนี่ยไอ้บวบเนี่ย แก่หลายลูกเลย กินไม่ทันมัน ไม่ค่อยได้ออกมาเก็บกันไง ไม่ได้ออกมาเก็บ มันมืด โอ้โห มะนาวโอ้โหคอยดูมันออกนะ เดี๋ยวแดงเต็มต้นเลยเนี่ย ถ้ามันเอาเต็มที่นะออกเต็มที่แล้วมันจะแดงเต็มต้นเลย เนี่ยต้นขนุนก็ไม่ได้ปลูกแล้ว ครับอันนี้ก็ตัวยายตัวหนึ่งครับ นี่ครับเดี๋ยวผมให้ดู โอ้ นี่ มันคืออะไรครับดู มันคือกระท่อมครับใบกระท่อมนะครับใบกระท่อม <laughs> เออเออ ใบกระท่อม เริ่มโตแล้วครับเริ่มโตแล้ว ซื้อมาไอ้สองร้อยห้าสิบบาท เอามาปลูก สองร้อยห้าสิบบาทเนี่ยมันก็โตขึ้นมาแล้ว แต่ผมว่าไอ้ต้นที่ถูกๆอ่ะต้นละร้อยต้นละอะไรเงี้ยนะผมว่ามันจะไม่ติดเอานะ อีเนี่ยอีเนี่ยดูสิเนี่ยใช้ได้เลยเนี่ย นี่ก็ไอ้ใบเตยครับใบเตยเนี่ยใบเตย สมุนไพรผมก็เยอะอยู่นะใบเตย แล้วก็มีส้มนะครับเนี่ยส้มหลังบ้านเนี่ย ปีที่แล้วก็ได้กินหลายลูกเหมือนกัน รสชาติเริ่มหวานทั้งในนานขึ้นด้วยกันเลย น้อยหนากับส้มนี่ขึ้นด้วยกัน กล้วยครับกล้วย <laughs> แต่กล้วยตัวเนี้ยเครือจะไม่ใหญ่ <laughs> กล้วยไปขุดข้างเข้ามาขอเข้ามา แล้วเสร็จแล้วก็ไอ้ มันไม่ใช่กล้วยพันธุ์เนาะ กล้วยน้ำว้าเนี่ยนะแต่ไม่ใช่กล้วยพันธุ์ มันก็เลยไม่โตไม่อะไร โอ้นี่ได้แล้วครับเนี่ยกับข้าว กับข้าวอีกหนึ่งมื้อครับ <laughs> นู่น พ่อกระถาก ทั้งวัน แกชอบถากหญ้าถากอะไรเนาะ เออ อ่ะ ครับวันนี้ผมขอจบจบคลิปแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยววันหน้าผมจะไปถ่าย ทำ ตรงไหนก็ว่ากันอีกที ครับสวัสดีครับ